ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มครับไม่สนใจว่ารถจะขึ้นได้ไม่ได้ครับ หัวหน้าจร๊ย ต้องมั่นใจในคนขับ <laughs> คันเร่งนี่ต้องเหยียบแบบสุดๆ เครื่องร้อยหกสิบห้าแรง ประหยัดเชื้อเพลิงครับ ตอนมาจะมาแบบเนิบๆครับ ตอนขึ้นจะ เหยียบอย่างเดียว ไป เหยียบเลยพี่ เดี๋ยวหัวหน้าจร๊ยจะเสริมเสริมให้อีกหนึ่งดอกครับ ถึงไหม โอ้ย <laughs> โอ้อะไร ทำอะไรที่ไม่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำนะสุดยอดมากความคิดที่ ความคิดที่ใช้ได้เลยอะ <laughs> เสริมให้เสริมให้